สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Roblox.V2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเช็คนะครับ ว่าโอ้โหตอนนี้ผลพาตื่นนะครับ งั้นผลพาตื่นก็ได้ครับ วันนี้เราก็จะมาแจกรหัสผลพาตื่นกันนะครับ ขอโทษนะครับเมื่อวานนี้ผมไปงานวันเด็กครับ ผมไปแจกขนมเด็กๆครับ ผมเลยไม่มีเวลาอัดคลิปแจกนะครับ โอเค นี่นะครับคือรหัสผลพระตื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าแมปให้ดูนะครับ รอหน่อยนะครับมันนาน โอเค นี่ผมก็ใช้สคริปต์ไฮโดรเจนนะครับ ในการทำผลพระตื่นนะครับ รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จก็คือ ปรับสภาพกับโทรศัพท์ก่อนนะครับ โอเคนะครับก็ได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับจะเป็นรหัสผลพระตื่น นะครับแค่หนึ่ง skill นะครับตื่น อีกหลาย skill ก็ไปทำตื่นเองนะครับ ผมไม่ว่างที่จะทำตื่น แล้วก็มีหมัดไฟฟ้าครับหมัดอีกตัวV2ครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับเป็น หอกคาตาลิโคลีนะครับแต่มาไม่ครบ นะ แล้วก็จะมี กูยังใส่โทรศัพท์ นี่ครับแล้วก็ส่วน นี้ครับไอเทมเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หอกคาตาคูรีครับมี นี่ครับก็อย่างนี้ ครับแล้วก็มีผ้าคลุมคาตาคูรีนะครับ นะครับนี่ก็มีค่าผ้าคลุมคาตาคุรินะครับ แล้วก็สวมใส่อีกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ผลก็ประมาณนี้ครับ มีผลแสงเอ็กมาและตานะครับ แล้วก็ส่วนค่าพลังครับก็ ประมาณนี้ครับอัพ คืออัพพลังโจมตีแล้วก็ป้องกันแล้วก็ดาบนะครับ ส่วนเวลก็เวลตันนะครับ แล้วก็มีเงินอยู่32 ล้าน แล้วก็มีอยู่8,400 fragment นะครับ ร่างนี้เป็นร่างของผมเองนะครับ ครับผมได้ สำหรับรหัสก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอสวัสดีวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย